5 เทคนิคเขียนพาดหัวบรอดแคสต์ให้ลูกค้ากดเข้าไปอ่านทันที แน่นอนครับว่าในการที่เราจะบรอดแคสต์ข้อความกลับไปหาลูกค้าเก่าๆของเรานะครับสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดคือบรรทัดแรกของการพาดหัวนั่นเองนะครับการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจกดเข้าไปอ่านบรรทัดแรกสำคัญมากๆครับคลิปนี้ผมเลยมี 5 เทคนิคที่อยากให้ทุกคนเอาไปปรับใช้ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเปิดเข้ามาอ่านข้อความในการบรอดแคสต์ของเราครับเทคนิคที่1ครับคือการพาดหัวให้ลูกค้ารู้สึกว่าพลาดอะไรบางอย่างไปแล้ว อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมเนี่ยขายปูไข่ดองนะครับผมอาจจะพาดหัวไปเลยครับว่า วันนี้ปูไข่ดองหมดแล้ว แล้วก็บอกลูกค้าเลยครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะจองในรอบต่อไป จะต้องทำยังไง จะต้องกดสนใจยังไง สร้าง call to action ให้ลูกค้ารู้สึกว่าอยากจะพิมพ์ข้อความกลับมาหาเราด้วยนะครับ เทคนิคนี้จะทำให้คนที่สนใจสินค้าของคุณอยู่แล้ว เปิดอ่านข้อความ แล้วทำการจองสิทธิ์ถ้าเกิดว่ามีสินค้าเข้ามาในรอบหน้าครับพาดหัวบรอดแคสต์แบบที่ 2 คือการให้ความพิเศษกับลูกค้าครับ แน่นอนว่าใครๆก็อยากได้รับความพิเศษ อยากได้ความ Exclusive ครับ การที่เราเขียน headline หรือเขียนพาดหัวแบบที่ให้ความพิเศษ นั่นคือการให้ความสำคัญอะไรบางอย่างกับลูกค้าที่อ่านข้อความนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เฉพาะคุณเท่านั้น เฉพาะคนที่เห็นข้อความนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณเอาคำเหล่านี้ไปใส่ไว้ใน headline จะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความพิเศษ แล้วอยากจะเปิดอ่านข้อความนั้นทันทีครับ ลองเปรียบเทียบถ้าเกิดว่าคุณจะบรอดแคสต์ข้อความกลับไป บอกลูกค้าว่าลดทันที 100 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มความพิเศษเข้าไปนิดนึง เฉพาะคุณลดพิเศษ 100 บาท ลูกค้าจะรู้สึกต่างกันทันทีครับ และนี่คือหนึ่งในเทคนิคที่จะทำให้ลูกค้าอยากเปิดเข้ามาอ่านข้อความบรอดแคสต์ของคุณครับ เทคนิคการพาดหัวแบบที่ 3 นั่นคือการกำหนดเวลาเข้าไปครับ แน่นอนว่าการบรอดแคสต์ข้อความโดยเฉพาะที่เป็นโปรโมชั่นเนี่ยเราควรจะมีการกำหนดเวลาเพื่อให้ลูกค้าเร่งรีบในการตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่น 5 ชั่วโมงสุดท้าย 10 นาทีสุดท้าย 6 เดือน 6 เท่านั้น 12 เดือน 12 วันเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีการกำหนดเวลาเข้าไปในพาดหัว จะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความเร่งรีบครับ และความเร่งรีบตรงนั้นจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อหรือรีบตัดสินใจเข้าไปกดเปิดอ่าน เพื่อที่เขาจะได้ไม่พลาดสิทธิอะไรต่างๆ ที่คุณบรอดแคสต์ข้อความกลับไปให้เขาครับ เทคนิคการพาดหัวแบบที่ 4 คือการกำหนดจำนวนเข้าไปในพาดหัวครับ เทคนิคการกำหนดจำนวนก็จะคล้ายๆกับการกำหนดเวลา แต่จะแสดงให้ลูกค้าเห็นถึงจำนวนของสินค้าที่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ซึ่งสามารถเร่งการตัดสินใจของลูกค้าได้เช่นเดียวกับการกำหนดเวลาครับ ยกตัวอย่างเช่นเหลือ 5 ชิ้นสุดท้าย เหลือ 10 ชิ้นสุดท้าย เหลือ 5 ที่นั่งสุดท้าย คุณสามารถเอาตัวเลขเหล่านี้จำนวนการเหลือน้อยๆ ของสินค้า มาแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าของเราขายดี และความต้องการของตลาดสูง เหลือสินค้าอยู่น้อย สามารถทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ การพาดหัวแบบที่5นะครับคือการสร้างความสงสัยหรือตั้งคำถามให้กับลูกค้า การที่เราตั้งคำถามอะไรบางอย่างให้กับลูกค้า เราตั้งขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้ากดเข้าไปอ่าน แล้วตอบอะไรบางอย่างกับเรา คุยกับลูกค้า หาความต้องการและปิดการขายต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะขายคอร์สเรียนยิงแอด คุณอาจจะบรอดแคสต์ถามลูกค้าไปเลยนะครับว่าคุณติดปัญหาในการยิงแอดตรงไหน คุณยังติดปัญหาในการยิงแอดอยู่หรือไม่ ยิงแอดแล้วยอดขายตกใช่หรือไม่ คุณก็สามารถพาดหัวแบบนี้เพื่อเปิดประเด็นการคุยกับลูกค้าอะไรบางอย่างได้นะครับ พอลูกค้าตอบกลับมา เราก็ทำการปิดการขายต่อไปได้ครับ และนี่ก็เป็น 5 เทคนิคดีๆ ที่คุณสามารถเอาไปใช้ในการบรอดแคสต์ส่งข้อความกลับไปหาลูกค้าเก่าๆ เพื่อทำให้ลูกค้าเปิดอ่านได้ทันที ชอบเทคนิคไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ถ้าสนใจบริการบรอดแคสต์ของ Broadpang พิมพ์สนใจใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือสามารถ INBOX เข้ามาที่เพจ Broadpang ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ